หิริ และโอตตัปปะ หายไป จะทำให้สังคมเกิดการเบียดเบียนกัน ไม่สงบสุข เพราะว่า ความเห็นแก่ตัว ที่เป็นพื้นฐาน ของสรรพสัตว์ ในโลก หิริโอตตัปปะนั้น จัดว่าเป็นธรรมคุ้มครองโลก สังคมที่วุ่นวาย ก็เพราะว่า ธรรมคุ้มครองโลกคือหิริโอตตัปปะ ได้เลือนหายไป หิรินั้น คือความละอายต่อบาป ส่วนโอตตัปปะ ก็คือ ความเกรงกลัวต่อบาป หิริ ความละอายต่อบาป เกิดจากความละอายใจ ที่ตัวเอง คิดจะทำความชั่ว ทั้งทางกาย วาจา และใจ แต่ก็รู้สึกรังเกียจในบาป ไม่ต้องการจะทำความชั่วให้ตัวเองเศร้าหมอง เป็นการเคารพต่อตนเอง ไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลัง ไม่ว่า จะในที่ลับ หรือว่าในที่แจ้ง ส่วน โอตตัปปะนั้น ก็คือความ เกรงกลัวต่อบาป เกิดจากความกลัวและกังวลต่อผลแห่งบาป ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต กลัวว่าบาปนั้นจะนำมาซึ่งความทุกข์ทรมาน หรือผลเสียที่จะตามมา เป็นการเคารพในกฎกติกา และกฎแห่งกรรม ไม่ว่าจะต่อหน้า หรือ ลับหลังผู้อื่น ไม่ว่าจะอยู่ในที่ลับ หรือว่าในที่แจ้ง ดังนั้น หิริโอตตัปปะ ก็จะเป็นเกราะป้องกัน ทำให้ทุกคนมีสติ ช่วยไม่ให้ใจ ไถลไปสู่ความ ชั่วร้าย การมีหิริโอตตัปปะ จะทำให้มนุษย์ ประพฤติตน อยู่ในศีลธรรม คุณธรรมนี้จะเป็นสิ่งจำเป็น ช่วยให้ทุกคนในสังคม ได้ตระหนักถึงภัยของความเห็นแก่ตัว ที่จะทำให้เกิดการละเมิด เบียดเบียน ทำร้าย ประหัตประหารซึ่งกันและกัน ทำให้สังคม มีการเป็นอยู่ร่วมกัน อย่างสันติ และก็มีความสงบสุข ดังนั้น หิริโอตตัปปะ จึงจัดได้ว่าเป็นธรรมคุ้มครองโลก